สวัสดีครับ ฉัตรชัย เบสท์คาร์ วันนี้มีรถ Civic fb ปี สองพันสิบสอง จะมานำเสนอครับ คันนี้รถเจ้าของมือเดียวสวยๆ เดิมๆ น็อตทั้งคันไม่เคยแกะไม่เคยขัน เราไปชมกันครับ สีสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ คอนโซลสวยนะครับ แผงประตู เบาะ คนนั่งเบาะคนขับนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ เบาะผ้าเดิมๆเลยนะฮะ หัวเกียร์คอนโซล หลังคานะครับ พรมสวยเลยนะฮะ คันนี้มีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้ด้วยนะครับ คันนี้สวยเดิมเลยนะฮะ เดี๋ยวผม ให้ดูรายละเอียดนะครับ นี่ครับ น็อตประตูไม่เคยแกะไม่เคยขันนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ตะเข็บเดิมๆเลยนะฮะ แผงประตูสวยนะครับ น็อตข้างประตูเดิมนะฮะ ไม่เคยแกะนะครับ ตะเข็บสวยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ครับ เม็ดอาร์คเรียงสวยเลยนะครับ เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ด้านข้างนะฮะ น็อตเดิมไม่เคยแกะไม่เคยขันนะครับ เดิมนะฮะ สติกเกอร์จากโรงงานนะครับ มีสครับเปดเรืองแสงให้ด้วยนะครับ เราไปดูฝั่งคนนั่งกันครับ คนนั่งหลังขวานะครับ เบาะผ้า เดิมโรงงานสวยเลยนะครับ แผงประตู พรมหลังคา นะครับ บานพับประตูนะครับ สวยเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะฮะ สวยเดิมน็อตไม่เคยแกะนะครับ นี่ครับ ตะเข็บเดิมนะฮะ เม็ดอาร์คเดิม เหลี่ยมคมสัน คมชัดเลยนะครับ ประตูเดิมนะครับ น็อตข้างประตูไม่เคยแกะนะครับ เรียงสวยเลยนะครับ ไม่มีชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ เดิมครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ใหม่ๆเลยนะฮะ ใช้ได้อีกยาวเลยนะครับ ผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ ท้ายสวยเลยนะครับ มีถาดวางของท้ายรถมาให้ด้วยนะครับ รางน้ำด้านซ้ายนะฮะ เดิมสวยนะครับ เม็ดอาร์คเรียงสวยเลยนะครับ รางน้ำด้านขวานะครับ เดิมนะครับ เม็ดอาร์คเรียงสวยเลยนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะฮะ แนวตะเข็บเดิมหมดนะครับ เดิมๆเลยนะฮะ ก่อนประตูนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ เดิมหมดนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แผ่นกันความร้อนด้านหลังนะครับ สภาพสมบูรณ์เลยนะฮะ ก่อนประตูเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยางอะไหล่กันครับ เครื่องมือยังไม่เคยนำมาใช้เลยนะฮะ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ยางอะไหล่ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ไม่เคยแตะพื้นไม่เคยนำมาใช้เลยนะฮะ บิสโตนนะครับ ใหม่ๆเลยครับ ดอกยางนะครับ สีที่ขีดแต้มมาจากโรงงานนะครับ ยังอยู่ชัดเลยนะฮะ ตะเข็บเดิมนะครับ แนวตะเข็บเดิมๆเลยนะฮะ ไม่เคยแกะซ่อมเลยนะครับ สวยเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เหลี่ยมคมสันชัดเจนเลยนะฮะ สีไม่ถลอกเลยนะครับ เดิมเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูช่วงล่างกันครับ โอ้โห ใหม่เอี่ยมเลยนะฮะ แทบไม่มีสนิมเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ไปดูฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะฮะ เบาะสวยนะครับ เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ หลังคาสวย นะครับ บานพับประตู น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขันนะครับ เดิมหมดนะฮะ แผงประตูสวย นี่ครับ เดิมเช่นเคยครับ คันนี้เดิมจริงๆฮะ นี่ครับ กลอนประตูเดิมๆเลยนะฮะ อึ๊บ อืมนี่ครับตะเข็บเรียงสวยเลยนะฮะ เดิมครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับ ด้านหน้าซ้ายนะครับ เบาะคนนั่งสวยเลยนะฮะ คอนโซล หัวเกียร์ ที่ดึงเบรกมือนะครับ คอนโซลกลางนะฮะสวยเลยนะครับ เกะใส่ของนะฮะ มีที่ชาร์จ ยู เอส บี อยู่ด้านในด้วยนะครับ ครับ บานพับประตูฝั่งคนนั่งนะฮะนี่ครับน็อตเดิมไม่เคยแกะไม่เคยขันเช่นเคยครับ ครับเหลี่ยมคมสันชัดเจนเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ นี่ครับเช่นเคยครับ เม็ดอาร์คน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขันนะครับ สวยเลยครับ มีสครับเพจเรืองแสงมาให้ด้วยนะครับ เพจโรงงานนะฮะหมุดยังไม่เคยแกะนะครับ ตัวเลขสวยๆเลยนะครับ ด้านข้างประตูนะครับ อีกหนึ่งบานนะครับเราไปดูซิว่าเดิมไหม เรียงสวยนะครับเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไล่ตั้งแต่แก้มด้านหน้าขวาก่อนเลยนะครับ นี่ครับเบ้าโช้คนะฮะ แนวตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับแก้มฝั่งขวา เดิมคมชัด เดิมสวยเลยนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับคานหน้า เดิมนะครับรูกลมคมกริบนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เดิมสวยเลยนะฮะรูกลมคมกริบนะครับ แต่แก้มหน้าซ้ายบ้างนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ เดิมนะครับแก้มหน้าซ้ายเดิมนะฮะ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ เราไปดูฝากระโปรงกันบ้างนะฮะ ฝากระโปรงน็อตไม่เคยแกะนะครับฝั่งซ้าย แนวตะเข็บนะครับ เดิมนะฮะ นี่ครับรูกลมคมกริบเลยนะฮะ สติกเกอร์จากโรงงานนะครับ เหลี่ยมสันคมชัดเลยนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมนะฮะสติกเกอร์จากโรงงานเดิมนะครับ สวยเลยนะฮะ เราดูฝั่งด้านขวากันบ้างนะครับ น็อตไม่เคยแกะเช่นเคยนะครับ เดิมๆเลยนะฮะ แผ่นกันความร้อน สภาพยังดีอยู่เลยนะครับ เครื่องสวยนะฮะ ไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มเลยนะฮะสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ สตาร์ทชึ่งเลยนะฮะ เครื่องเดินเรียบเดินเงียบเลยนะฮะ เครื่องนิ่งเลยนะครับไม่มีสั่นเลยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปทดสอบขับให้ดูครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบสอง นะครับ เรือนไมล์สวยเลยนะครับ ผมขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนนะครับ คันนี้แอร์เย็นแอร์ทำงานได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test กระจกไฟฟ้าให้ดูนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ เป็นออโต้นะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ หลังซ้าย หลังขวา ทำงานได้ปกตินะครับ พับกระจกนะครับ กางออกนะครับ โอเคทำงานได้ดีนะครับกล้องมีกล้องบันทึกหน้ารถและบันทึกหลังรถให้เลยนะครับเอาไปไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแล้วนะครับ โอเคครับเราไปทดสอบขับกันครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบความเร็วให้ดูนะครับเดี๋ยวจะออกไปที่ถนนใหญ่นะครับจะทดสอบความเร็วของรถกับรอบเครื่องยนต์นะครับทำงานสัมพันธ์กันดีไหมนะครับ เราไปกันเลยนะครับ ขึ้นเนินนะครับเอ่อเป็นถนนค่อนข้างจะขรุขระนะครับ ช่วงล่างทำงานได้ดีนะครับ แน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ความเร็วให้ดูนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะฮะ รอบเครื่องยังไม่ถึง สองพัน รอบเลยนะฮะ แปดสิบแปด นะครับ รอบเครื่องประมาณ หนึ่ง พันแปดร้อย นะครับ ถือว่าปกตินะครับ ทำงานได้ดีเลยครับ รอบเครื่องยนต์กับความเร็วรถทำงานสัมพันธ์กันดีนะครับ ระบบเกียร์ทำงานดี ช่วงล่างดีนะครับ แอร์เย็นนะครับ ถือว่าเอาไปใช้ ได้รับไปก็เอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก แปด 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 หก ผมฉัตรชัยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ